คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีความรุนแรงและฉาก jump scare โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม โดยเฉพาะผู้ที่มีอาการแพนิคหรือผู้ที่เป็นโรคหัวใจและผู้สูงอายุ <laughs> Resource Pack บวกกับ Pressure Plate นะฮะ กลายเป็น Pressure Pack เอมา เรามาก่อสร้างกันแล้วเราก็จะได้วาร์ปได้แบบรวดเร็ว
มืดด้วย
อ่ะ อีปิกกดเถอะ เธอเงินเยอะเหลือเกินนะ
หนึ่งสองสามไป
เย
อุ้ย้ ไวมาก
โอ้สร้าง
นี่ไงแล้วเราก็ทำอาหารตรงนี้ไงที่โอ้
โอ้
ที่แบบซื้อของเนี่ยเออ
เออ เลิศ เยี่ยมอันนี้อะไร
Click to sleep เนี่ยหลับได้ด้วย
หลับเลย
Fast travel to another campsite
แล้วมันจะทำให้ฝนหายไหมอะ ไม่หาย
น่าช่วยว่ามันไม่ใช่แบบ time set อะ หรือเปล่า
ไม่รู้สิ เอ้า แล้วไงต่อ
อืม
แล้วก็มี
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
อะไรก็ไม่รู้ที่เราเข้าไปอยู่ไม่ได้ เพื่ออะไรเนี่ย เออเมื่อไหร่หมูจะสุก กว่าหมูจะสุกงา ก็ไม่
Access item in the camp chest from any other campsite แล้วเก็บของไว้ในนี้ได้ปะเนี่ย
เก็บได้ อันนี้เขา Ender Chest ไง เวลาเราเก็บอะไรมันก็จะไปโผล่ทุกที่ที่เรามี Ender Chest เออ Fast Travel เดี๋ยวเราปิ้งเนื้อหมูก่อนสักครู่นะคุณผู้ชม
เออ เก็บไป
เดี๋ยวเรา ปิ้งเนื้อหมูสักครู่นะฮะ เดี๋ยวเรากลับมากัน อ่ะ ตอนนี้นะฮะเราก็ได้ทำการปิ้งเนื้อหมูท่ามกลางสายฝนเสร็จไปที่เรียบร้อยนะฮะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เอ้ยไม่ใช่เนื้อหมูเนื้ออะไรนะ เนื้อวัวนะฮะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าปิ้งไปได้อย่างไรนะฮะ
เนื้อวัวเนื้อวัว
กลางสายฝนด้วยนะ เก่ง เก่งมากจริงๆนะฮะ และเค้กที่เขาให้มาก็คือตอนนี้เหลือแค่เศษเสี้ยวแล้วนะฮะ อีพิกซ่าก็คือ ขโมยหมดเลยนะฮะ
นี่หมดแล้ว
หมดแล้วจริงๆอันนี้ก็หมดจริงๆนะฮะ
อร่อย
โอเคอะ
โอ้
อะไร
อ๋อ
โอ้ you are here แล้วเราจะกลับยังไง
เราไม่มี campsite ที่อื่น
เออ เออแล้วเรากลับไงอ่ะ
แต่มีแค่ที่นี่ที่เดียว
แล้วเรากลับไงอ่ะ
แล้วเราก็ต้องเดินแล้วเราต้องกลับวิธีเดิมรถไฟกลับบ้าน
ฮะ ฮะ
เรามี campsite ที่เดียวอ่ะ
แล้ว แล้วที่เมืองเราไม่มี campsite เหรอ โธ่ชีวิต
ไม่น่าปะ
โธ่
โอ้
ชีวิต
ย
โธ่
จบเลย
นึกว่าจะได้แบบวาร์ปกลับเร็วๆ
อุ้ย
เอ่อ
โอ้ย
ประเด็นคือเราอยู่ที่
โอ้ย
campsite แล้วเรา
โอ้ย
เดี๋ยวนะ สู้ไปนะ เดี๋ยวเรา พาขึ้นรถไฟให้
วิ่งแล้วกัน
สู้ไปสู้
วิ่ง ไม่ต้องสู้แล้ววิ่งเดียว
<laughs> ไปที่คริสโตเฟอร์คอลัมบัสไปเลยด่วน อยากกลับมากตอนนี้
คิดถึงบ้าน
เออ โอเคนะฮะ อ่ะ สำเร็จ quest สี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสิริรวมตอนนี้เล่นมาทั้งสิ้น สอง ชั่วโมงด้วยกันนะฮะ ก็เรียกได้ว่าตกชั่วโมงละสอง quest นั่นเองนะฮะ ใช้เวลานานพอสมควรเลยเนาะ เออ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเรายังทำภารกิจ steal ของได้อยู่ไหมนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเอาไปนว่านะฮะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะฮะ และเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยนะฮะ โอ้โห เหมือนพูดโฆษณาเนาะ และเดี๋ยวในตอนในอีกสักครู่เนี่ยนะฮะ เราจะกลับมาชม quest ต่อไปกันนะฮะ ว่า quest ที่ห้าเดี๋ยวเราจะมาทำอะไร เดี๋ยวเราติดตามชมกันได้นั่นเอง อ่ะอืมขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบกันด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะเริ่มพิธีกันแล้วนะอ่ะไม่ใช่นะฮะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะฮะเรามาหลบฝนในโบสถ์นะฮะซึ่งตามเขาเรียกอะไรนะ เรื่องเล่าสมัยก่อนนะฮะคือบ้านเมืองประสบปัญหาวิกฤตอะไร อุ๊ย เจอแลนด์มาร์คเฉยเลยเฮ้ยเฮ้ยเจอเฉยเลยเฮ้ยเอางงเลยทีเดียวนะฮะเวลาแบบบ้านเมืองประสบปัญหาอะไรนะฮะแบบน้ำท่วมฝนตกพายุอะไรอย่างเงี้ย เอ่อผู้คนนะฮะก็จะมีแหล่งที่พึ่งทางจิตใจนะฮะนั่นก็คือที่นี่เลยนะฮะ Church หรือว่าโบสถ์นั่นเองนะฮะก็อันนี้พูดถึงต่างประเทศเนาะเอ่อส่วนใหญ่ก็คือจะมาหลบฝนหลบพายุหลบน้ำท่วมอะไรกันในนี้เนี่ยแหละนะฮะก็สบายๆปลอดภัยอะไรอย่างนี้นะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยก็ เพิ่งเห็นว่ามันอยู่ใกล้ๆ safe house เรานะฮะก็เลยแวะมาดูเฉยๆนะไม่มีอะไรเนาะโอเคนะฮะสำหรับในช่วงนี้นะฮะไอพิกซ่าจะหายไปบ้างเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้คือจริงๆแล้วอัดคนละวันกับเอ่อครั้งก่อนเนี่ยนะฮะแต่ว่า เอ่อเอ่ออะไรนะ คือปรากฏว่านัดเขาไว้แล้วเขาหลับนะฮะเพิ่งแจ้งมาเมื่อกี้ว่าหลับง่วงไม่ไหวแล้วนะดังนั้นแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาโซโลกันดีกว่านะฮะเอาให้ได้สักแบบ quest หนึ่งก็ยังดีดีงามนะฮะอ่ะมาเดี๋ยวเรามาลุยภารกิจกันนะคุณผู้ชม ว่าแต่ <laughs> ก็ยังจำไม่ได้อยู่ดีนะฮะเล่นมาหนึ่งวันแล้วนะฮะก็ยังจำไม่ได้ว่า เอ่อ City Hall อยู่ที่ใดนะฮะอยู่แห่งหนใดอะไรอย่างงี้เนาะก็ไม่เคยจำได้สักทีนะฮะเพราะว่าเอ่อเมืองนี้ค่อนข้างใหญ่นะฮะดังนั้นแล้วใครจะไปจำได้ถูกต้องปะเออเราก็จำไม่ค่อยที่จะได้สักเท่าไหร่นะฮะนี่ก็เป็นเรื่องที่ยากพอสมควรเลยที่เราจะหา สิ่งต่างๆ อะไรอย่างงี้นะฮะ ซึ่ง The Re- The Revengeance วันเนี่ยนะฮะ ก็คือโดน complain มาค่อนข้างเยอะ โดนด่ามาเยอะว่าแบบ เอ้ย แต่ละที่มันไกลกันเกินไป อะไรอย่างงี้นะฮะก็ก็เลยทำระบบ fast teleport มานะฮะ แต่ถึงทำมาก็ดูเหมือนไม่ค่อยได้ช่วยเท่าไหร่หรือเปล่าหรืออย่างไรนะฮะ อ่ะ คนที่ สี่ จบไปเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหม Taking the stage ไปที่ The Opera มาเมื่อสักเขาเอ่อเอ่อเอ่อเมื่อครั้งก่อนนะนะฮะ โอเค อ่ะ quest ที่ ห้า นะฮะ เดี๋ยววันนี้เรามาโซโลกันนะฮะ Strength is hardly concerning นะฮะ ความแข็งแกร่งนี่มันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่น่ากังวล เอ้ย strength ไม่ใช่ strange อันนั้นคนละอันละ strange ที่แปลว่าแปลกอะไรประมาณนี้นะฮะ Yeah, this card I pick up in Opera House features uh, the same มันเอาไอ้บัตรอะไรสักอย่างที่มันออกมาจากโอเปร่าแล้วมันก็เอ่ออะไรสักอย่างนะขี้เกียจอ่านละอ่ะ reach the coordinates list on the card นะฮะ ให้เราไปที่พิกัดดังกล่าวนะฮะลบสามสองแปดเอ่อเดี๋ยวนะ มองไม่เห็น ลบลบเจ็ดเจ็ดศูนย์แปดใช่ป่ะ เออ สายตาก็นะ เออลบเจ็ดศูนย์แปดแล้วไปทางที่นี้ใช่ป่ะ แล้วก็ต้องไปทางทิศนี้ โอ้โห เอาแล้วไกลเลยนะเนี่ย เอ้ยแต่ก็ไม่ไกลมากหรือเปล่า เอ้ยแต่ก็ไกลอยู่นะ วิ่งหลายร้อยบล็อกอยู่นะคุณผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวเราไปกันยาวๆเลยโอ้ เพิ่งรู้ว่าแถวนี้มีท่าเรือด้วยนะเนี่ย ตายละ ฉันไปอยู่ที่ไหนมาตั้งนานนะฮะ โอเค เอ้ยอย่าบอกว่าต้องข้ามน้ำข้ามทะเลไปนะ เฮ้ย เอาจริงปะ เอาจริงดิ จริงเหรอ เฮ้ย really <laughs> really เอาจริงเหรอ เธอจะเอาจริงๆเหรอ มันต้องไปทาง โอ้โห โอ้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 โอเค โอเค รู้สึกว่าน่าจะไกลเกินไปนะฮะ เกินกว่าที่เท้าน้อยๆของเราจะสามารถก้าวไปได้นะฮะ ดังนั้นแล้วเดี๋ยวเราหารถ teleport นิดนึง เพราะว่าจากครั้งก่อนเนี่ยนะฮะ เราตั้งแคมป์ไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ปะเอ่อ ตั้งแคมป์ไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นแล้วเดี๋ยวเรา warp ไปที่นั่นเอานะครับ เอ่อ แล้วมันที่ไหนอะ แล้วมันที่ไหนอะเอ่อ แล้วมันดูยังไงล่ะเนี่ย เฮ้อ ใครก็ได้ช่วยด้วย cable car เอ๊ะ มันใช่อันนี้หรือเปล่า เอ๊ะ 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 คุณผู้ชมฮะ มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดเอาไว้อะมันคือ cable car ที่วิ่งภายในเมืองนี้ เออ มันเป็นแค่วิ่งภายในเมืองนะฮะ ไม่ใช่อะไรเลยเนาะ ก็คือไม่มีประโยชน์ <laughs> ไม่คือ แล้วเราจะไปหาจากไหนอ่ะ เราจะ warp ไปแบบเร็วๆยังไงอะเอ๋ย แล้วมันต้องไปที่ไหนอะเนี่ย ต้องดูแผนที่ก่อนนะฮะ เอ่อ เราจะไปที่ City Hall ซึ่งว่าแต่ City Hall คือที่ไหนนะฮะ Primary Hill ไม่น่าใช่มั้ง Port Street North West Slope นะ เอ่อ City คือ จะใช้งานทีนี้ลำบากเนาะ เออ รู้สึกลำบากมากเลยนะฮะ อันนี้เราไปอันนี้ดีกว่า Grill Grill Line โอ้อันอันนี้เป็นสายเฉยๆใช่ปะอันนี้เป็นสายเฉยๆไม่มีอะไรนะฮะ เอ่อ ไปที่สงสัยต้องไปที่ Cable Car Barn นะฮะ ไปที่บาร์เลยทีเดียวนะฮะ งบประมาณนี่คือบานระไทยกันเลยเนาะ อ่ะไปเดี๋ยวเราไปที่น่าจะเป็นจุดศูนย์กลางปะน่าจะอยู่ใกล้ๆ City Hall นะคิดว่า อ่ะเดี๋ยวลองไปดูแล้วกันนะว่าใช่หรือไม่ใช่เนาะ อ่ะมา วันนี้นะฮะก็ทำภารกิจแบบได้รับเงินเดี่ยวๆคนเดียวนะฮะก็อาจจะเหงาๆนิดนึงเนาะ เอ่อเราเราเรามาที่ไหนอะเนี่ยเราเรา City Hall อยู่ไหนอะ ไม่ <laughs> ไม่ใช่ดิโอ้ยสรุป สรุปมีรถ cable car นะฮะก็ยังไม่สามารถที่จะไปถึง City Hall ได้เช่นเคยนะฮะอุ้ยแล้วนี่มันอะไรล่ะเนี่ยเออเป็นทางลับเนี่ยเหรอ ไม่แล้ว City Car ไอ City Hall อยู่ไหน คุณผู้ชมฮะเราเข้าใจแล้วว่ามันคืออะไรนะฮะไอสายสีต่างๆพวกนี้เนี่ยนะก็คืออารมณ์คล้ายๆกับอะไรนะ รถไฟฟ้าสายสีเขียว รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินบ้านเรานั่นแหละนะฮะก็คือสายสีเขียวก็จะเป็น บี ที เอส ใช่ไหมส่วนสีน้ำเงินกับสีม่วงพวกนี้นะฮะอันนี้พูดถึงหลักๆที่เราค่อนข้างใช้บ่อยนะฮะก็จะเป็นของ เอ็ม อาร์ ที ใช่ป่ะอย่างเงี้ยแล้วสรุปสุดท้ายก็คือการที่เราจะเปลี่ยนจากสีเขียวมาเป็นสีน้ำเงินอย่างเงี้ยเราก็ต้องเสียตังค์อีกรอบเพราะว่าแบบมันอารมณ์ว่ามันคนละสายกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออมันก็อารมณ์ประมาณนั้นใช่ป่ะประมาณนั้นนะฮะย้ำว่าประมาณนั้นเนาะเออนะก็อาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะแต่ก็พอเปรียบเทียบไปเห็นภาพนะฮะจากการที่เราเนี่ยนะฮะจะเปลี่ยนจากอย่างเช่นสายสีแดงอันเนี้ยนะฮะเปลี่ยนสายสีแดงมาที่สายสีเหลืองเนี่ยนะฮะเราก็ต้อง ลงสักสถานีหนึ่งที่มันใกล้กับสายสีเหลืองเช่นถ้าเราอยู่ที่จุดจุดตรงนี้นะฮะจุด Port Street เนี่ยนะฮะเราก็ต้องเดินมานิดนึงเพื่อที่จะมาขึ้นรถไฟที่สายสีเหลืองนั่นเองนะฮะแล้วก็อาจจะนั่งไปที่ Debo Street เนี่ยนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็เดินมานิดนึงเพื่อที่จะขึ้นสายสีฟ้าอารมณ์มันจะประมาณนี้เลยก็คือเหมือนกับการที่แบบ อะไรนะเรานั่ง บี ที เอส นะฮะจากสถานีหนึ่งไปลงที่เอ่อที่ไหนดีสมมติหมอชิดอ่ะไปลงที่หมอชิดนะฮะหลังจากนั้นก็เปลี่ยนนะฮะไปนั่งรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะฮะก็คือไปเป็น เอ็ม อาร์ ที จตุจักรนะฮะแล้วก็ไปที่สถานีอื่นๆต่ออะไรอย่างเงี้ยจะเป็นลักษณะประมาณนั้นนะฮะก็คือไม่ใช่ว่าเราขึ้น cable car ที่ไหนก็ได้แล้วมันจะแบบไปทั่วเมืองได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะจริงๆเราโอ้โหสถานีอยู่กระจึ้งหนึ่งนะยังจะอุตส่าห์แยกอีกนะ เออนะช่วยทำให้มันทั่วเมืองหน่อยก็ไม่ได้นะฮะโอเคอ่ะเข้าใจพอเข้าใจเรื่องของระบบ cable car แล้วนะฮะแต่ทีนี้ก็คือโอ้โหจ่ายค่า cable car ทีนี้คือแบบแพงเลยทีเดียวนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาที่รถไฟกันสักนิดนึงนะฮะสงสัยดูท่าทางแล้วเราน่าจะต้องได้ จ่ายตังค์นะฮะแล้วเราต้องไปที่ไหนอะเนี่ยอันนี้ปะไม่รู้กดไปเรื่อย <laughs> เวรกรรมนะไปผิดที่ทำไงเนี่ยนะฮะโอเค โอ้แย่ละฉันว่าฉันไปผิดที่ละ แย่ละแย่ละโอ้ยเดี๋ยวเราต้องกลับอากาเซียนะฮะถ้าจะต้องได้กลับอากาเซียเนาะ <laughs> สภาพ เรามาผิดที่ เรามาผิดที่ มันต้องไปอากาเซียสิเนาะหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะฮะเอ้าไม่ไปอ่ะพี่อ๋อ delay delay เดี๋ยวโอ้โห warp จากอันนั้นมาที่นี่เร็วมากนะบอกเลย เร็วนะฮะดีงามกันเลยทีเดียวเนาะโอเคอ่ะ มาถึงสถานีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะมีซอมบี้ด้วยนะฮะเนี่ยเออ โอเคลงจากสถานีเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็น่าจะใกล้พิกัดเรามากขึ้นหรือไม่นะฮะ ใกล้ไหมลบสามสองแปดลบเจ็ดศูนย์แปดนะฮะเออใกล้ใกล้เออเออใช่ใช่ใช่โอ้ดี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 คุ้มค่ากับที่นั่งรถไฟมาหน่อยนะฮะเอาไอตัวนั้นตายไปละโอเคลบสามสองโอ้ตัวอะไร ไม่มีอะไรนี่โอเคลบสามสองแปดนะฮะแล้วก็ลบเจ็ดศูนย์แปดมันต้องไปทางทิศไหนต้องไปทางทิศนี้โอเคเอ่ออยู่แถวๆนี้นะอ่านี่ไงเจอแล้วนะฮะ อ่าฮะ สวัสดีจ้า คนไหนจ้าไม่ใช่นะฮะนี่มันแลกอะไรเนี่ย แลกเหล็กได้ emerald นะ emerald เป็น barrier เลยทีเดียวนะฮะ โอเคเอ่อสวัสดีจ้า ใช่เธอหรือเปล่าจ้า ใช่หรือเปล่า ใช่เธอโอ้ย It's wonderful to see you อ่านว่าอะไรโจเป็นตัว J ใช่ปะ โจ J แหละ โจอิดิมิทรี Who are you? I am Cody. What all is the oh คุณผู้ชมนะฮะ ใครก็ได้นะฮะ ช่วยไปคอมเมนต์บอกคุณคริส หกดี ให้ทีนะฮะว่ากรุณาจะทำเรื่องราวเนี่ยนะฮะทำให้มันสั้นลงหรือว่าให้เวลาเราอ่านมากกว่านี้หน่อยจะได้หรือไม่นะฮะคืออ่านไม่ทันนะฮะคือ ไม่ใช่ว่าเราแบบอะไรนะต้องแปลอะไรอย่างงี้นะฮะคือไม่แปลก็อ่านไม่ทันนึกออกปะคือถึงแม้เราจะเป็นคนอังกฤษเลยอ่านอังกฤษทั้งชีวิตโอ้ก็อ่านไม่ทันนะฮะจะขึ้นเร็วขนาดนี้เนาะเออใจเย็นๆนะก็ขี้เกียจอ่านเนี่ยพอมันขึ้นเยอะๆปุ๊บเราก็ขี้เกียจอ่านมันมันเป็นจิตวิทยาเราก็ขี้เกียจแล้วไงดังนั้นแล้วก็อย่าฝันเลยนะครับว่าจะอ่าน <laughs> ลบสี่จุดสองลบหนึ่งห้าแปดนะฮะที่ไหนแล้วเนี่ย เออ ไกลไหมลบหนึ่งห้าแปดเจ็ดร้อยบล็อกเลยเหรอพระเจ้า กลับไปที่เมืองหรือเปล่า น่าจะกลับไปที่เมืองแน่เลยนะฮะโอ้โหนี่คือให้ฉันนั่งรถไฟมาฟรีหรืออย่างไรนะฮะโอ้โห คิดว่ารวยเหรอ ก็อาจจะเป็นไปได้นะ <laughs> อาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นไปได้โอเค ว้าวกันนิดนึงนะฮะฮัลโหลสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าโอ้มืดกันเลยทีเดียวนะฮะ อ่ะเสียงอาจจะแบบฟังยากนิดนึงนะครับเพราะช่วงนี้ก็อาจจะเป็นหวัดเล็กๆน้อยๆนะฮะไม่เชิงหวัดมันก็คล้ายๆแต่ก็ไม่ใช่หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ แล้วคืออะไรคือการที่คุณมาส่งเราลง อยู่บนรางรถไฟถ้าเกิดรถไฟผ่านมาแล้วเหยียบฉันตายทำอย่างไร เออทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ยโอเคนะครับไปที่ลบสี่ศูนย์สองนะฮะลบสี่ศูนย์สองคือต้องไปทางที่นู่นใช่ปะอ่าแล้วก็ไปที่ลบหนึ่งห้าแปดนะฮะก็คือเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวออกมาทางที่นี้นิดนึงนะฮะก็หวังว่าเราจะเห็นลำแสงสีเขียวๆขึ้นมาบ้าง ไหนอะ นี่ไงเจอแล้วนะฮะนี่มันคืออะไร Authorized Personally Terrain โอเค แล้วยังไงต่อ คือให้ฉันเข้าไปใช่ปะ <gasps> โอ้โอ้ oh crap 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 oh my crap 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 oh my goodness โอ้โหนี่มันโจรปล้นธนาคารชัดๆเลยแล้วทำอะไรต่ออ่ะอะไรยังไงต่อ เออแล้วยังไงต่อ Look up room นะฮะ Do not let any mobs enter this room ได้จ้า มันจะมีตายอีกปะเนี่ยฮะ เออรู้แล้วไม่ได้เอาตัวแล้วโอ้โห Something strange แถวนี้นะฮะ รู้สึกว่ามันต้องเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีงามแน่เลย เอ้ย มันเป็นอะไรอะเป็น pressure plate ปะเออ เป็น pressure plate โอ้ โอเค โอเค สไตล์นี้เห็นบ่อย เห็นบ่อย ก็เป็นเขาเรียกนะเป็นสไตล์เดิมๆ ถ้าเหยียบพลาดเนี่ยนะฮะ ก็อาจจะมีสิทธิ์นะฮะ ได้ลุ้นระทึกกันนิดนึงนะฮะ อาจจะแบบมี monster ออกมาได้นั่นเองเนาะ เออ ดังนั้นแล้วนะฮะ พยายามมองเพดานเอาไว้นะฮะ แล้วก็เดินให้มันดีๆนะฮะ เพราะว่าถ้าพลาดไปเนี่ย คิดว่าจบไม่สวยเท่าไหร่เนาะ คือเขาเรียกนะ มันเป็นแบบสไตล์เดิมๆนะฮะ ที่แบบผจญภัยเขาชอบทำกันนะ ก็คือการให้แบบ อยู่ดีก็ให้ pressure plate มาเยอะๆอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ให้เดินนะฮะ เดินทำไมนะฮะ ก็คือจะให้เราเดินตามอีบนเพดานนี่แหละนะฮะ เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ เป็นแก๊กเดิมๆนะฮะ เป็นมุกเดิมๆเนาะ เออ ไม่ซื้อใหม่สักทีนะฮะ ก็โอ้ยเกือบละ เกือบละ เกือบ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 โอเค โอเค ถึงแล้ว อย่างปลอดภัยได้ stone button can be placed on grey wool นะฮะ อ่า แล้วยังไงต่อ เออ ก็คือต้องกลับใช่ปะ เฮ้ย แล้วดูทางกลับสิ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเนี่ย เออ ขามาก็ว่ายากแล้วนะฮะ ขากลับนี่ยากยิ่งกว่าอีกนะฮะ เออ โอเค บางทีอ่ะเราก็ต้องระวังนิดนึงว่าแบบ เอ้ย ขาเราอ่ะ มันจะไปโดน pressure plate อันอื่นด้วยหรือเปล่านะฮะ ดังนั้นเราก็เลยต้องทั้งมองบนแล้วก็มองล่างนะฮะ จะมองแต่ข้างบนไม่ได้นะฮะ คือถ้ามันไม่ใช่ pressure plate เนี่ย อันนี้คือเราสามารถมองข้างบนได้อย่างเดียวเลยนึกออกปะแล้วเรากด shift เอาไว้ ถ้าสมมติข้างล่างมันเป็น void อย่างนี้ แล้วมันมีให้มองข้างบนอะไรอย่างนี้นะฮะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นอารมณ์แบบเป็นพื้นโปร่งใสทั้งหมดเลยอะไรเงี้ย แล้วอยู่ดีก็ให้มองข้างบนอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้ก็ยังพอที่จะแบบง่ายอยู่นะ ก็แค่กดปุ่ม shift เอาไว้แล้วก็เดินตามไฟข้างบนนะ คือก้มมองข้างบนได้เลยอ่ะ เอ้ย เงยมองข้างบนได้เลยง่ายๆอะไรอย่างงี้นะฮะ เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ แบบถ้ามันเป็นวอยอ่ะ มันเป็นพื้นโปร่งใส เรามองแค่ข้างบนจบนึกออกปะแล้วก็กดปุ่ม shift แล้วก็เดินเลยนะ กด เพราะว่ากด shift ยังไงมันก็ไม่ร่วงถูกต้องปะ อันนี้ก็สะดวกสบายง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่อันนี้ก็คือยากเพราะมันมี pressure plate นี่แหละนะฮะ โอเค เอ่อ มีอะไรในนี้อีกไหม มีอะไรในนี้หรือไม่ ไม่มีนะฮะ อันนี้ grey wool ปะ ถามจริง โอ้โห พระเจ้า นี่คือ grey wool เหรอเนี่ย เฮ้ย ว้าว เจอท่อระบายน้ำอีกแล้วนะฮะท่าน เราจะเจอดวงตานรกหรือไม่นะ เดี๋ยวมาลุ้นกัน มีอะไรด้วยนะ โอ้โห ฉันรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ มันก็เริ่มมืดเหลือเกินนะ อันนี้ก็มองไม่เห็นนะฮะ ข้างหน้านี้มันมีอะไร ตันเหรอ ตันนะฮะ เออ ตัน เป็นตันเลยทีเดียวนะฮะ หนักนะฮะ เออ เป็นคนน้ำหนักเยอะ อะไรอย่างงี้นะ ไม่เกี่ยว โอ้โอ ฉันว่าฉันเจอรังของพวกโจรนะฮะ ฮัลโหล สวัสดีจ้า <laughs> ยิงไม่ทะลุหรอกจ้า ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> โอเคนะฮะ คิดว่ามีกี่ตัวนะฮะ เอามา ฮัลโหล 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 <laughs> โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ อ่าฮะ โอ้ มีทางไปต่อนะฮะเนี่ย โอ้ แล้วแต่ละ โอ้ อันนี้คือเรามุดเข้ามาข้างในนี้หรือ หรือ หรือ ตัน <laughs> ขอบคุณมาก ให้เข้ามาทำไมนะฮะ ตัน โอเค เขาเรียกอะไร มีกับดักด้วยนะฮะเนี่ย ดังนั้นแล้วก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงเนาะ เออ แล้วการคลานแบบนี้นี่ก็คือลำบากมากนะบอกเลย โอเค อ่ะ กลับไปทางเดิมนิดนึงนะฮะ ทางขวาเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีสักเท่าไหร่นะฮะ ต่อไปทางซ้ายเนาะ ดีนะ Minecraft เวอร์ชันใหม่มันทำแบบนี้ได้นะ แบบผจญภัยก็เลยสามารถที่จะให้ทำ something like that ได้นะฮะ เอ้ย something like this ดีเนาะ เอ้ย เดี๋ยวนะ มันตันเหรอ เอ้ย เอ้ย อันนี้อะไร นี่อะไร เป็น stone brick หมดเลยนะฮะ ตันเหรอ อ้าวแล้ว ฉันต้องทำอะไร ถ้าถ้ามันตันแล้วฉันต้องทำอะไร อ้าว สรุปไปทางไหนก็ตัน แล้วแล้วให้ฉันทำอะไร แล้วนี่คือทางอะไร เว้ย <laughs> เป็นห้องที่ไม่ควรมาใช่ไหม โอเค เราอาจจะเข้าผิดห้องนิดนึงนะฮะ เป็นห้องที่ไม่ควรมานะฮะ ไม่ ไม่ ไม่สมควรที่จะเข้าไปอย่างยิ่งนะฮะ ห้องนี้นะฮะ ฮัลโหล มันมีดวงตาปริศนาซ่อนอยู่นะฮะ นั่นไง ดวงตานะฮะ มี ซี ซี ที วี นะฮะ เออ ใช้คำว่า ซี ซี ที วี อาจจะฟังดูดีกว่าเนาะ เออ ถ้าฟังแบบดวงตาปริศนา มันฟังดูแบบแปลกๆ อะไรอย่างงี้นะฮะ บอกว่าเป็น ซี ซี ที วี ดีกว่านะฮะ ซี ซี ที วี Tower Cam ไม่เกี่ยวเลยนะ เราพูดอะไรของเราอยู่นะฮะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็คงต้องเป็นห้องนี้แล้วปะ แต่ห้องนี้เนี่ย มันมีอะไรหลบซ่อนเราหรือไม่นะฮะ พยายามมองให้รอบๆนะฮะ มองให้รอบด้านนะฮะ เห็นให้ทุกมิตินะฮะ เออ อารมณ์เป็นคอนเซปต์รายการรายการหนึ่งเลยทีเดียวนะเนี่ย เออ ไม่พาดพิงนะฮะว่ารายการอะไร แต่ว่าเราไปไม่ได้อ่ะ โห ยังไง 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 อันไหนว่ามาซิ ยังไงดี ยังไงดี ฮัลโหล ให้เราทำอะไรเนี่ย คุณผู้ชมฮะเนื่องจากว่าเรารู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกตินะฮะ การที่กด pressure plate อันนี้เนี่ยนะฮะ แต่ปรากฏว่ามันไม่ส่งผลอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย มันเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากนะฮะ และมันก็ไม่มีทางไปต่อ เข้าใจปะ ดังนั้นแล้วเนี่ยนะฮะ เออมันดูแล้วท่าทางจะ เดี๋ยวนะ ขออนุญาต ขออนุญาตนะฮะ give อ่า ไม่ใช่สิ มันต้อง effect นะฮะ at A นะครับ night vision infinite เลยเหรอพี่ เต๊ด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 เออ เนี่ย ดูนะ เห็นไหมมี pressure plate ตรงนี้ แต่ว่าไม่มีอะไรเลย เออ <laughs> ไม่มีอะไรเลย ไอ้ตรงนี้อาจจะเป็น command block ก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวเรา creative มาดูนิดนึงนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดู ขออนุญาตดูนิดนึงนะจ๊ะ เออ ขออนุญาตนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ อ่า มี command block อยู่นะฮะ เอ่อ play sound เหรอ อ๋อ แค่ play sound เหรอ เดี๋ยว มันก็จะมีอะไรมากกว่านั้นสิ ฮัลโหล เฮ้ย เฮ้ย มีแค่นี้จริงเหรอ เฮ้ย เอาจริงดิ มีแค่ play sound เหรอ ดูเหมือนเขาจะจริงจังกับเรื่องนี้นะฮะ มีแค่ play sound จริงๆนะฮะ แต่ปรากฏว่าก็คือเราเนี่ยนะฮะ เข้าทะลุเข้ามาที่ห้องนี้ใช่ปะ แต่ปรากฏว่า เนี่ยมันไปต่อไม่ได้นะฮะ แล้วคือเมื่อกี้ก็ ซนนะฮะ อันนี้อะไรเอ่ย อะไรดำๆ ไม่รู้นะฮะเนี่ย อะไรดำๆเนี่ย มันคืออะไร black concrete นะฮะ อ่ะ ก็คือซนนะฮะ ก็คือบินไปบินมานะฮะ ก็ดันมาเข้าห้องที่ไม่ควรเข้า ไอ้อันนี้ อันนี้ยังไม่ถึง ยังไม่ถึง อย่า spoil อย่า spoil เอ่อ ก็ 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 ก็มาซนนะฮะ ดันมาเข้าห้องไม่ควรเข้าแบบนี้นะฮะ เออ มาเข้าแบบนี้ก็เลยตายนะฮะ แล้วหลังจากตายเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ก็คือถอยกลับมาดูนะคุณผู้ชม อ่ะ เราพาถอยกลับมาดูนิดนึงนะฮะ ปรากฏว่าไอ้ทางนี้เนี่ยนะฮะ มันมาจากไหนนะ เออ แล้วมันมาจากไหนเนี่ย มันมาจากนี้ มันมาจากนี้ เห็นปะ เห็นปะ มันมาจากตรงนี้ที่มันถูกปิดกั้นนะฮะ ซึ่ง มัน มันควรจะผ่านไปได้ แต่มันผ่านไปไม่ได้ดังนั้นแล้วอ่ะ คิดว่าไอ้ pressure plate เมื่อกี้มันน่าจะมีปัญหานะฮะ เขาอาจจะลืมใส่ command block หรืออย่างไรไม่ทราบนะฮะ แต่เอาเป็นว่าคือ ตามปกติแล้วมันควรจะผ่านทางนี้ได้นะฮะ เออ แล้วปรากฏก็คือเราก็ติดอย่างนี้เลยนะฮะ เลิศมาก ปัดโถเอ้ย ดังนั้นแล้วนะฮะ ขออนุญาตนะฮะ เพื่อให้การเล่นของเราดำเนินต่อไปได้นะฮะ ก็ขออนุญาตทุบทิ้งเลยแล้วกันนะฮะ ทุบงี้เลยเนาะ โอเคนะฮะ ก็ ทำไม ทำไมอ่ะ นักเลงพออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอเคเนาะ อ่ะ เอฟเฟกต์นะฮะ add a clear นะฮะ โอเค ก็มาต่อกันเลยดีกว่านะฮะ ถือซะว่าไม่เกิดอะไรขึ้นนะฮะ คือมันควรจะผ่านได้แต่มันผ่านไม่ได้ รู้ละ ไอ้ texture plate อันนี้นะฮะ อ้าว เหยียบแล้วหายเลยเหรอ เออ มันน่าจะเป็น pressure plate ที่แบบเอาไว้เล่น eerie sound อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือเป็นเสียงหลอนอะไรอย่างงี้นะฮะ ปรากฏว่าอีเสียงหลอนของมันเนี่ยมันนะมันน่าจะเอ่อทับ pressure pack เราเรียบร้อยแล้วนะฮะเอ้ย อืม ตกนะฮะ อ๋อ เป็นปลากลัวดีๆนี่เองเนาะ เออ มันน่าจะทับ pressure pack pressure pack pressure pack <laughs> resource pack บวกกับเอ่อ pressure plate นะฮะ กลายเป็น pressure pack นะฮะ คำศัพท์อะไรไม่รู้นะเนี่ย อ่ะ โอเคนะ ก็ อ่า มัน มันเขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวนะ อันนี้อะไร อ๋อ ไม่ใช่ปุ่มนะฮะ จะพูดอะไรเนี่ย ลืมเลยนะฮะ อ่า มัน มันน่าจะทับ Resource Pack ของเรานะฮะ ก็ทำให้ Resource Pack ของเราเนี่ยฮะ เป็น Resource Pack ที่มันจะตัดเสียงหลอนใช่ปะ แต่ปรากฏว่ามันน่าจะอาจจะนะ อาจจะ มันอาจจะทำเสียงหลอนขึ้นมาเองก็ได้นะฮะ ดังนั้นแล้วเนี่ย อาจจะ ทำให้มีเสียงหลอนเกิดขึ้นบ้างนะ เพราะว่า Resource Pack ของเราไม่สามารถที่จะไปปิดกั้นมันได้ เพราะว่ามันตั้ง priority ของมันให้สูงกว่าเรานะฮะ ดังนั้นแล้วถ้ามันทำเสียงหลอนขึ้นมาเองนะฮะ เรา Resource Pack เราก็ไม่สามารถที่จะปิดเสียงนั้นได้นะจ๊ะ เอ่อ เมื่อกี้เราเห็นกันแล้วนะฮะว่าในห้องนั้นเนี่ยนะฮะก็จะได้พบกับ เอ่อ ซี ซี ที วี นะฮะ ดังนั้นแล้วก็อย่าบวบ ห้องนี้ก็เจอ <laughs> ห้องนี้ก็เจอนะ ซี ซี ที วี นะฮะ โอเคนะฮะ พยายามทำใจนะฮะ ขึ้นคำเตือนนี่ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วเนาะ อ่า ก็น่าจะพอทราบกันแล้วนะฮะว่าคลิปนี้เนี่ยนะฮะ อาจจะมีบางฉากที่อาจจะมีความรุนแรง อาจจะมีการแบบฆ่ากันบ้างอะไรอย่างงี้นะฮะ หมายถึงว่าแบบฟัน monster อะไรอย่างงี้นะ ก็ไม่ไม่แน่ใจว่ารุนแรงหรือเปล่านะฮะ แต่ก็ เอ่อ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของ jump scare นะฮะ ดังนั้นแล้วใครที่เป็นโรคอะไรใดๆก็ตามนะ ก็ระมัดระวังในการดูกันด้วยนะฮะ โอเค ด้วยด้วยความหวังดีเนาะ โอ้ I are you that bit better? Oh yes, Johnny Drag <coughs> เอ่อ เป็นหวัดนะฮะ Johnny Dramatry save savior savior of the world from the undead พอเถอะนะ Certainly the the switch to unlock the cells rest in the prison warden office นะฮะ Access it to free me and we can move forward นะฮะ โอเค เราจะหาพรรคพวกนะ โดยการที่เราก็จะไปปล้นกุญแจมานั่นเองนะฮะ แล้วก็คิดว่าข้างหน้านี้นะฮะ น่าจะมีการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่รออยู่นะฮะ ก็ตามนั้นเลยนะฮะ ฮัลโหล